หนึ่งจุดเก้า แคปเทาแลมโบ มีให้เลือก สาม คัน สาม สไตล์ มา ไอเสียมพาเบิงนะคันแรกเป็น X Series ครับนะสีเทาแลมโบ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันรถปี สองพันยี่สิบสอง เปิดแคปได้ไม่หลักหมื่นสองหมื่นกิโลเมตร มีให้เลือก สาม คันเด้อเดี๋ยวพาเบิงทั้ง สาม คันเลย ไปทีละคัน ยางวนพี่ก่อนเฮามาพร้อมกับแม็กเดิมยางเดิมยางบิสโตน ไรเนอร์บ่มีหู้เจาะ สวยงาม พระรามแปดพระรามเก้า กิบกิบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี ฟรีดาว นะหกแสนสี่หมื่นเก้าพันลดสองหมื่นเหลือหกแสนสองหมื่นเก้าพันลดไม่แปดแสน ไม่หลักหมื่นกิโลเมตร เครื่องเดิม แผ่นเพจเดิมฝากระโปรงบ่เคยถอด เดี๋ยวเบิ้งปีอีกทีนึง เบ้าปีผิดแท้เมื่อกี้ น่าจะเป็นปีสองพันยี่สิบสามนะ สองพันยี่สิบสอง มาคันที่สอง นะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว X Series มันก็เลยจะแพงนะตัวที่สองเป็นตัว L หน้าใหม่หน้า สองพันยี่สิบสี่ เลย แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องพันเก้าอยู่ คันนี้ก็เป็นเดิมๆบ่มีสเกิร์ตเพราะว่าบ่แม่นตัว X Series ภายในก็เดิมๆ รถใหม่ตัว L ขายอยู่ แปดแสน กว่า เมื่อนี้ไอ้เสียมเอาไป ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ลด สองหมื่น เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถุงยางยังแกะไม่หมดเลย นี่เก็บเอาไว้ เอาไว้ให้เจ้าของใหม่ คนใหม่เขาแกะต่อ <laughs> รถสวยมาก ไม่หลักหมื่นกิโลเมตร เป็นตัว L หน้า สองพันยี่สิบสี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี นะ กันชนหลังพร้อม สวยมาก ไม่หลักหมื่น มาดูเครื่อง ตัวนี้บ่แม่นเครื่อง สองจุดสอง เด้อนะ อ่า เครื่องนี้เป็นพันเก้าอยู่ นะ สวยๆ กริบๆ เดิมๆ บางๆ เครื่องเดิมๆ ร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงไม่เคยถอด แผ่นเพจเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง ฟรีดาว ผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญา ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ มา คันที่สาม เป็นตัว เอส ดี เอ สีเทาแลมโบเหมือนกัน คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ล้อแม็ก เดี๋ยวไอ้เสมเปลี่ยนให้ ล้อแม็กเลือกลายได้ นะ เดี๋ยวเบิ้งของเครื่องก่อนนะบอยเป็นที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน สี่ยี่แปด อาร์ อี สามศูนย์ ใบพัดล้อเวล นะจะเอาไล่ไหนแกงมา เดี๋ยวไอ้เปลี่ยนให้อีลาเอ้ย ไอ้ซ้ายเอ้ย คันเดิมเครื่อง สามพัน ฝากระโปรงบ่เคยถอด ตัวนี้ก็ผ่อนบ่แพงครับ สี่แสนกว่าบาทจะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญา สามจุดศูนย์ เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม ภายในสวยๆ ใหม่ๆ จอ Android ด้วยนะ ไลเนอร์ไม่มีเจาะ ยางบิสโตน แม็กเดี๋ยวเปลี่ยนให้ อ้าว จัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้าง เหตุในเหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อยางเซ่ ขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีทั่วไทย เป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 สุดพอไหม <laughs> นะพี่น้องรับพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอ้เสียมแน่ได้กินข้าวหรือยัง สภาพอากาศจากองศาหนาวบอตอนนี้ห่มผ้าห่มอยู่บอ <laughs> สระแก้วนี่ห้อนแห้ง นะแดดนี่จนไฟลุกแล้วครับพี่น้องจนไหม้ไปแล้ว นะอ้าวไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ออกวันนี้ผ่อนอีกทีหลังสงกรานต์นะกดไลค์กดแชร์ไปวัยรุ่นโคตรสุด